วันนี้นะครับมีเคสนะมาไหว้ขอบคุณ นะครับครูบาอาจารย์ที่ช่วยไว้เรื่องสุขภาพนะครับ อ่า เพิ่งกลับไปเลยอยู่คุยกันสักค่ำมืดเลย <laughs> เห็นแล้วเด่นแล้วเหลืออากาศหนาวเลยให้กลับไปนะครับ เห็นว่าเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพเขาก็เลยอ่าแล้วก็เตือนไว้เดี๋ยวจะดีขึ้น นะแต่ว่าต่อไปก็ให้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านนะแนะนำให้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านให้มาไหว้ทุกปี นะครับขอบคุณเพื่อไม่ให้เชื้อมันลุกลามเติบโตนะเดี๋ยวเป็นอันตราย นะครับ แล้วก็ขอมาดูดวงด้วย <laughs> ก็ดูนิดนึงนะก็เลยดูให้ก็เลยเอาปีนี้คุณตกมีปัญหาเนี่ยตกข่าวเคราะห์นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องนะ ให้ระมัดระวังไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ท่านเห็น และที่ท่านได้เตือนไว้ก็คือว่า เคสเนี้ยเคยไปทำพิธีอะไรบางอย่างมา เป็นคุณไสย นะครับทำแล้วชีวิตแย่นะ อ่าก็เลยลองถามดูเจ้าตัวก็เลยนึกได้ว่าเคยไปทำพิธีลงนะหน้าทองที่หนึ่งวา นะ แต่มันไม่ใช่ณหน้าทองมันเป็นณหน้าผี เพราะว่าวิชาที่เจ้าของทำอ่ะมันไม่ใช่เทวดามันเป็นผีมันเป็นคุณไสย นะครับ ลงไปแล้วชีวิตย่ำแย่กว่าเดิม ตอนแรกสังเกตไม่ยากหรอกของพวกนี้ปีแรกมันจะดีมันจะปังมากมันจะพุ่งมาก หลังจากนั้นน่ะ เออ ผ่านไปสักปีสองปีมันจะดิ่งลงเหวเลย นะครับเพราะว่าผีมันเป็นแบบนี้พลังของผีมันมีแค่นี้แต่คุณเนี่ยต้องเป็นบริวารมันต้องตามกับมันไม่ไม่สิ้นสุดนะแล้วผีมันก็จะกินผีพวกนี้มันจะทำให้บ้านแตกสลายขาดการเงินติดขัดมีปัญหาทุกอย่าง นะครับเพราะว่ามันจะเอาไปเป็นบริวารไปเป็นทาสเป็นเป็นพวกของมันเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ คนเนี่ยไม่ไม่เอ่อไม่มีเพื่อนไม่มีญาติมิตรพี่น้องไปที่ไหนมีแต่คนรังเกียจ นะรังเกียจเดียดฉันไม่อยากคบค้าสมาคมไม่อยากยุ่งด้วย สุดท้ายพอไม่มีที่ไปไม่มีที่พึ่งก็ต้องไปอยู่กับ กับเอเจ้าอาจารย์ไปอยู่กับผีนั่นเอง นะครับแล้วก็เราก็เลยเรียกนะของเราก็เลยเรียกกันว่าณหน้าผี นะ ก็เดี๋ยวเคสนี้ต้องทำสองอย่างนะครับก็คือหนึ่งต้องแก้ปีชง นะก็คือนัดวันตรุษจีน นะถ้าสะดวกวันตรุษจีนนี่เข้ามาไหว้ขอพร นะครับส่วนเรื่องถอนของอาบน้ำมนต์นี้ก็ อาจารย์ท่านเตือนว่าภายในสามเดือนนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องอีกครั้งหนึ่งต้องเลือดตกยางออกหรือต้องผ่าตัด นะ ก็เลยช่วย ระงับเพศภัยไปก่อนแล้วก็ให้ฝ้ายผูกแขนไปป้องกันตัวด้วย นะครับ ก็เดี๋ยววันไหนเขาสะดวกจะมาอาบน้ำมนต์ถอนคุณไสยก็ว่ากันอีกที นะ ฝากเตือนหลายๆคนแล้วกันนะครับที่อยากจะหาทางลัด นะ ดูดีๆจะไปลงของลงอะไรกับใครนั่นเขาเป็นวิชามาจากไหนอาจารย์เขาเป็นใคร หลายๆครั้งเราไม่รู้เรื่องหรอกว่าคนจริงๆเนี่ยวิชาเจ้าของวิชาเป็นใครเขามาสักสายไหน แต่ให้ดูพฤติกรรมเขานิดนึง ดูความประพฤติความประพฤติแล้วก็ดูในเรื่องส่วนของ ญาติเอ่อไม่ใช่คนที่เคยลงไปแล้วน่ะ เขาได้ดิบได้ดีไหมเขาทำยังไงถ้ามันออกนอกลู่นอกทางมากอย่าไปสนใจนะครับให้เลี่ยงๆไว้ นะ อันนี้ท่านทักอาจารย์ท่านทักมาเลยว่าเป็นแบบนี้นะเออมันเป็นคุณไสยนะ เออมันเป็นคุณผีลงแล้วชีวิตแย่นะตกต่ำ ไปที่ไหนมีแต่คนรังเกียจนะครับแม้แต่ญาติพี่น้องก็ไม่เอา เออก็คือ แทนที่จะเป็นเมตตา เป็นเสน่ห์เมตตาแต่กลายว่าไปที่ไหนคนรังเกียจแทนว่ามันเป็นพลังของผี ใครที่ไหนเขาจะอยากใช้ผีเข้าบ้านล่ะ <laughs> นะ ก็ฝากทุกคนระวังตัวด้วยนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าจะทำพิธีแก้ปีชงนั้นนี่อุปสรรคต่างๆแต่ที่จำไว้นะ ปีนี้เป็นในของปีงูเล็กปีหมูปีเสือแล้วก็ปีลิงนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมกรานี้นะใช่ไหมวันที่เจ็ดตอนตรุษจีน นะครับใครสนใจจะเข้ามากราบไหว้ขอพรได้นะขอเสื้อแดง นะครับบังคับเสื้อสีแดง นะกางเกงหรือกระโปรงสีอื่นได้แต่ขอเป็นเสื้อสีแดงนะ เออ เสื้อไม่แดงไม่มีแรงเดิน <laughs> นะครับสีมงคลนะขอนิดนึงนะไหว้ใช่สิงเอี๊ยะหรือท้าวเวสสุวรรณเพื่อขอพรปีใหม่ขอฝากดวงคุ้มครองนะครับ หรือใครอยากจะฝากสุขภาพอย่างอื่นก็แล้วแต่นะขอไหว้พระกวนอิมท่านได้ นะ